ค่ะ มีคนส่งลาบูบูมาให้น้องวาค่ะ เดี๋ยวน้องวาจะมาแกะกล่องจุ่มลาบูบูกันค่ะ จุ่มลาบูบูกันนะคะ เดี๋ยวจะบอกนะคะน้องวาอยากได้ตัวไหน อยากได้สอยนิ้ว กับลิ้นจี่ แล้วก็สีเขียว
อยากได้หลายตัวจังเลยมันมีแค่กล่องเดียว <laughs> นี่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 
อยากได้ซอยนิ้วแล้วกัน
อันนี้คือเราก็เตรียมพร้อมแล้วนะคะ
ใช่
คืออะไรคะกระเป๋า
กระเป๋า
ได้
อยากได้ตัวซอยนิ้ว
ทำไว้ใส่เดี๋ยวเปื่อย
หนูอยากได้ตัวซอยนิ้วมากสุด
เดี๋ยวเปื้อน อืม แล้วแกะดูสิ
เก็บเส้นไว้ด้านหลังตัวเองกัน อยากเช็คการ์ดได้ไหม
เช็คสิ
ซอยมิ้วอยากได้พอดีเลย นี่นะคะซอยมิ้วอยากได้ดี น่ารักมาก
อุ้ยน่ารักจังเลย ไหนขอดูหน่อย
การ์ดจะให้ดูกัน ซอยมิ้วนะคะ
ไหนขอดูน้องบูหน่อยไหนขอดูน้องบูหน่อย ไหนดูสิ อือหือ นี่
น่ารักมากค่ะ จริงๆพ่อก็ซื้อมาให้หนูแล้ว หนูได้ตัวซ้ำ
เฮ้ยน่ารัก
มาใส่กระเป๋ากันค่ะ อุ้ยอยากเก็บ
อุ๊ยมีกระเป๋าใส่ด้วยอะกระเป๋ามีบอมบอมด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ปอมปอมด้วยเหรอ
แต่เขาจะให้มาใส่เอง
เหรอ
อันนี้จะเตรียมพร้อมใส่ไปแล้วนะคะ
อืมได้มาก็ต้องเก็บไว้อย่างนี้ไม่กล้าเล่นเพราะแพงแล้วก็ กลัวเปื้อน
กลัวดำ
<laughs>
จริงๆอ่ะตอนแรกอ่ะเอาไปให้จี้ดูใช่ไหมจี้บอกว่าถ้ากระเป๋ามันไม่มากว่าพ่อจะกลับมาสีเทาพอดีพ่อซื้อมาผิดสีหรือเปล่าจี้ทาพ่อเป็นนะ
อืม
ค่ะ
อืมแล้วก็แขวนกระเป๋าไปโรงเรียน แขวนไปได้ไหม
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
คุณครูไม่ได้กระเป๋าก็ใส่แบบนี้เป็นไม่มีกระเป๋าไง
เหรอ
ไม่มีกระเป๋า
ไหนดูที่พอใส่กระเป๋าแล้วเป็นไงบ้าง
น่ารักมาก
เฮ้ยน่ารัก
ต้องทำแบบนี้ก่อนถึงจะดูน่ารักขึ้น ที่มันมีบอมขึ้นไปอยู่บนน้องด้วย
เหรอ
นี่
ว้ายน่ารักจังเลย
มันน้องถือบอมเลย โอ้ยหลุนแล้ว น้องถือบอม บ๊ายบาย